อะไรวะเนี่ย พวกพี่นี่กล้าคอมเมนต์กันเนอะ นี่พี่ไม่อายมั้งเหรอวะฝนนี่อายแทนมากเลยนะ เห็นหน้าก็ชื่นใจขอบพระคุณมากค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ฝนเป็นคนที่แปลกมากเลยว่ะฝนเป็นคนที่ดังและตกเป็นข่าวแต่งานวงการไม่เข้า งงมาก โคตรงงเลยเป็นอะไรที่พี่กูนี่พลาดอะไรตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ย บางคนอ่ะเป็นข่าวแรงกว่าฝนอีกนะแต่แม่งเขาได้แบบอยู่ในวงการบันเทิงอ่ะ เออมีงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงเป็นอะไรที่มันสนุกนะเว้ยแต่ของฝนไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยไม่มีมาติดต่อเลยแม้แต่งานเดียว เป็นอะไรที่แบบ ส่วนใหญ่มาติดต่อเรื่องการขายของอ่ะน้องฝากถือนี่ให้หน่อยนี่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบ ดวงไม่ได้มาด้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ผมอยู่บนต้นไม้อะไรวะ อะไรจ๊ะ อยู่ในวงการชุดชั้นในไงไม่เกี่ยวบางคนอะบางคนอยู่ในวงการหนักกว่าฝนอีก จริง หนักกว่าหนักกว่าฝนเยอะอะแต่กลับได้แบบ นะ บางทียังน้อยใจเลยนะรู้ว่า เออโคตรน้อยใจเลยสวยเหมือนดาราเลยขอบคุณค่ะแค่เหมือนดาราก็ดีใจแล้วค่ะ เดี๋ยวก็มีมามองใหม่ <laughs> โอ้โหถ้ามันจะมีมันมีตั้งแต่